พี่ฟู พี่ฟู มอง พี่นกบอกให้ลงกระมังอาบน้ำไง เร็ว เดี๋ยวน้ำเต็ม เร็ว พี่ฟูครับ เอาขาหลังลงมาด้วยเร็ว มา เร็ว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  เข้ากระมังเร็ว ยิ้มไม่ต้องมายิ้ม อุ๊ย